ความ ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรดีแต่ พี่บุ้งไม่สามารถมาอยู่ตรงนี้ได้กับเราได้ค่ะ เราได้คุยกับทวีในวันงานศพ คุณทวี รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม มางานศพพี่บุ้ง มาพูดกับครอบครัวเขาว่าเขาเสียใจมาก คนข้างในเขารักเหมือนลูกเหมือนหลาน นี่คือสิ่งที่คุณปฏิบัติกับลูกหลานคุณเหรอคะ นี่คือคำให้ปากคำรับปากว่าคุณจะให้ทั้งหลักฐานการรักษาหรือภาพกล้องวงจรปิด แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ให้ไม่ครบ สุดท้ายแล้ววันนี้เมื่อเช้านี้ทนายไปขอภาพจากกล้องวงจรปิด คนข้างในบอกว่ามีคำสั่งว่าไม่ให้เปิดเผย ทั้งที่ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมรับปากเองกับครอบครัวที่งานศพว่าจะให้ วันนี้ที่เรามากระทรวงยุติธรรม มีสองปณิธานของพี่บุ้งสองข้อเรียกร้องที่เขาพูดไว้ก่อนที่จะถูกคุมขังโดยศาลอาญากรุงเทพใต้ คือหนึ่งปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม และสองต้องไม่ต้องไม่มีใครติดคุกเพราะเห็นต่างทางการเมืองอีก นี่คือสาเหตุค่ะว่าทำไมเราถึงมาร้องเรียนกระทรวงยุติธรรม และเราก็รู้กันดีนะคะว่าพี่บุ้งได้เสียชีวิตภายใต้การคุมขังของโรงพยาบาลราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์และอยู่ภายใต้หน่วยงานของกระทรวงยุติธรรม วันนี้เราต้องการคำตอบค่ะ เราเชื่อว่าไม่ใช่แค่ครอบครัวแต่คนเพื่อนๆคนทั้งประเทศเราต้องการคำตอบว่าสาเหตุอะไรทำไมพี่บุ้งถึงเสียชีวิต เราต้องการเห็นภาพหลักฐานไม่ใช่คำพูดลอยๆจากรัฐมนตรีที่ออกมาพูดต่อหน้าสื่อ เราต้องการสิ่งที่ให้ความเป็นธรรมกับคนที่สูญเสียไป เราไม่ได้ต้องการแค่คำมั่นสัญญาหรือพวงหรีดในงานศพ วันนี้เรามาคุณทวีก็ไม่อยู่นะคะ วันงานศพคุณทวีก็มาแล้วก็รีบกลับเลยค่ะ ก็ตอนแรกคุณทวีบอกจะมาวันศุกร์สุดตอนหลังก็เปลี่ยนใจอ่ะมาวันเสาร์มาวันเสาร์บอกอ่ะไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่สวดนะรีบกลับ มาพูดกับพ่อแม่อย่างนี้มารับปากคำอย่างนี้สุดท้ายที่ท่านพูดไม่มีคำไหนที่ทำได้จริงเลยค่ะแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าต่อไปรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมจะให้ความยุติธรรมกับประชาชนในประเทศได้ค่ะวันนี้เรามาหาคุณทวีคุณทวีไม่อยู่วันหลังเรามาอีกแน่ค่ะพี่บุ้งจะต้องไม่ตายฟรีค่ะพูดไว้แค่นี้ค่ะแล้วก็ถ้าเรายังไม่ได้รับความเป็นธรรมและยังไม่ได้รับสิ่งที่คุณรับปากเราจะมาทวงอีกและเราจะไม่มีวันหยุดค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเอ่อเชิญพี่ใหม่นะคะ กล่าวแถลงการณ์นะคะ ซึ่ง